ติดส่งล่าช้าสองเดือนออกรถได้หรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยพี่หน่อยยืนอยู่กับลูกค้านะคะพี่ปองพลนั่นเองต้องบอกว่าเคสเนี้ยกว่าจะผ่านกันได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรถูกไหมพี่
ครับผม
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่านะคะ
ครับผม
พี่ปองเคสนี้พี่ปองเดินทางมาจากที่ไหนจ๊ะ
เดินทางมาจากหลักสี่ดอนเมืองครับผม
หลักสี่ใช่ไหมจ๊ะแล้วพี่ปองรู้จักกับพี่แจ๊ดได้ยังไง
ครับผม ก็รู้จักทาง
เพจ Facebook ใช่ไหมคะอ๋อแล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่ามาให้พี่แจ๊ดเขาช่วยทำงานให้
เพจ เฟซบุ๊กครับเพจ เฟซบุ๊ก อืมก็คุยกับพี่เขาแล้วว่า คือคำแนะนำหรือทุกอย่างที่ที่เต็นท์เสนอไปเนี่ย
ค่ะ
คือน่าสนใจ
น่าสนใจ
ผมก็เลยติดต่อมา
ก็เลยติดต่อมา
ครับติดต่อมาก็โอเคพี่โอเคเออโอเคเลยคือง่ายอ่ะ
โอเคเลยใช่ไหมคะ แต่เคสนี้นะคะลูกค้าเนี่ยพี่ปองพลเนี่ยเคยมีประวัติส่งค่างวดมอเตอร์ไซค์ล่าช้านะคะอยู่ประมาณสองเดือนที่พี่หน่อยอัดคลิปเนี่ยคืออยากให้ลูกค้าค่ะได้รู้ว่า
เออ ครับ
ถ้าคุณเคยมีประวัติล่าช้าคุณก็สามารถที่จะออกรถได
ครั้บครับครับผม
ถูกไหมคะ บางคนเข้าใจว่าล่าช้าออกรถได้ไหมลองโทรมาปรึกษาดูก่อนเพราะของพี่หน่อยเองอะค่ะเคสไหนถ้าเราทำได้เราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วแต่เคสไหนถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆแล้วก็ของพี่ปองเนี่ยมาซื้อรถที่เนี่ยค่ะพี่แจ๊ดเขาบริการพี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม สุดยอดเลยครับดีทุกอย่างครับคือเยี่ยม
ตามเรื่องหมดเลยไหมพี่
ตามเรื่องหมดเลยครับผมคือคือเขาพูดจริงแนะแนวเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงทุกอย่างอ่ะ
อ่าอ่าฮะ
เออ
ดันทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่
ดันทุกอย่างช่วยทุกอย่างทำทุกอย่างครับ
ช่วยทุกอย่างเลยทำทุกอย่างต้องบอก
ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้เออครับผม
อ่าใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยค่ะพี่ปองมาที่นี่ได้รับส่วนลดเป็นยังไงพี่
ส่วนลดก็โอเคครับ
โอเคเลยไหมคะ
โอเคทุกอย่างเลยครับ
คือเต็นช่วยทุกอย่างต้องบอกแบบนี้ดีกว่าดีทุกอย่างจริงๆ
ช่วยทุกอย่าง <laughs> ช่วยทุกอย่างเลย
คือลูกค้าที่ตัดสินใจมาแล้วเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าได้รถไปใช้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรอย่างเคสพี่ปองพลเองเคยมีประวัติติดล่าช้ามอเตอร์ไซค์มาปัจจุบันกลับมาส่งปกติเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอยากจะได้รถใช้สักหนึ่งคันก็ลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนเคสพี่ปองเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม
อายุงานกี่ปีพี่
อายุงานสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีแล้วนะคะพนักคนที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปเคยมีประวัติล่าช้ายังไงลองโทรปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนได้นะคะเรายินดีให้ข้อมูลเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่แล้วคุณมีเคยเป็นคนหนึ่งที่มีประวัติล่าช้าเหมือนกันอยากจะออกรถเหมือนกันไปถามที่ไหนแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้
ครับผม ครับครับ
ลองมาที่นี่ดูก่อนลองมาปรึกษากันดูก่อนเพราะถ้าทำได้เราจะบอกลูกค้าเลยว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้ลูกค้าจะไม่เสียเวลาแต่ถ้าพี่หน่อยตัดสินใจว่าพี่หน่อยจะช่วยลูกค้าแบบนี้ส่วนลดเท่าไหร่เราดูแลให้หมดถูกไหมพี่
ครับครับอืม ใช่ครับใช่ ครับ อืม ครับผมถูกครับถูกครับ
เพราะลูกค้าได้รถเราได้ส่งมอบรถเราก็ยินดีนะคะเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกโทรสอบถามหาพี่หน่อยได้ก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวพี่ปองขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ปองขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ